จังหวัดชลบุรีค่ะประชุมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานการประชุมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อหารือในการจัดระเบียบการบริหารจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเพื่อให้เกิดความคุ้มค่ามีความเหมาะสมและเป็นระเบียบเรียบร้อยจึงได้จัดกลุ่มขยะมูลฝอยในพื้นที่ โดยจังหวัดชลบุรีนั้นรวมกลุ่มการจัดขยะมูลฝอยโดยกำหนดรวมกลุ่มพื้นที่และแบ่งกลุ่มออกเป็น 5 กลุ่มซึ่งการรวมกลุ่มพื้นที่ในการจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดชลบุรียังไม่เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในกลุ่มพื้นที่ยังไม่สามารถนำขยะมูลฝอยมาบริหารจัดการร่วมกันได้ประกอบกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นเจ้าภาพกลุ่มยังไม่มีความพร้อมหรือศักยภาพในการรองรับขยะมูลฝอยเพิ่มเติมและยังไม่มีเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งบริหารจัดการขยะมูลฝอยโดยนำขยะมูลฝอยไปกำจัดณสถานที่กำจัดของตนเองหรือจ้างเอกชนในการกำจัด อย่างไรก็ตามสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่บริหารจัดการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรีส่วนใหญ่นั้นยังเป็นสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ไม่ถูกต้องดังนั้นท้องถิ่นจังหวัดชลบุรีให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีสถานที่กำจัดขยะพิจารณาดำเนินการตามข้อเสนอการยกระดับรับสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ไม่ถูกต้องของกรมควบคุมมลพิษพิจารณาดำเนินการกำจัดขยะมูลฝอยตกค้างภายในพื้นที่ให้หมดไปโดยอาจดำเนินการปิดและหรือพิจารณาปรับปรุงฟื้นฟูสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยเดิมให้ถูกต้องดำเนินการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในพื้นที่และจัดระบบการเก็บรวบรวมขนส่งขยะมูลฝอยแบบแยกประเภทเพื่อส่งกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและจัดทำแผนในการบริการจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่รวมทั้งกำหนดมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนอีกด้วย